มาดามแป้งเผยเคล็ดลับชีวิตคู่ถูกใจแอฟรีบปรบมือให้เลย เป็นคู่รักที่น่ารักและสวีทกันมาตลอดระหว่าง มาดามแป้ง และ เอนรัตน์ เราจะเห็นโมเมนต์มุ้งมิ้งของทั้งคู่ ที่เรียกได้ว่าเป็นรักไม่จืดจางแม้จะคบหาดูใจใช้ชีวิตคู่มานานมากที่ปีหน้า 2567 จะครบรอบแต่งงาน 10 ปีแล้วล่าสุดมาดามแป้งเผยเคล็ดลับชีวิตคู่ในรายการสามแซ่บ โดยบอกว่าต่อให้เขายอมเราตลอดคนเราอยู่ด้วยกันก็มีทะเลาะกันบ้างแต่หลังๆทะเลาะแล้วเริ่มเหนื่อย ก็เลยเอาเป็นว่าตนถูกละกันถูกไว้ก่อนถ้าผิดก็กลับไปดูข้อหนึ่งอีกทีก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วงเขาแรงเราก็อ่อนช่วงเราแรงเขาก็อ่อน